สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับสาวกไฮยาวิตามินซีเซรั่มของเรานะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปนะคะ ทุกครั้งที่เปิดกล่องไฮยาวิตามินซีเซรั่มนะคะ เตรียมลุ้นนะคะ เตรียมกรี๊ดนะคะ รับแหวนทองนะคะได้เลยนะคะ ทางแบรนด์นะคะจะสุ่มนะคะใส่ทองนะคะ แหวนทองลงไปในกล่องของไฮยาวิตามินซีเซรั่มแบบนี้เลยค่ะ น้ำหนักทองนะคะมีตั้งแต่ 0.1 กรัมนะคะ ถึง 50 สตางค์เลยนะคะ แล้วแต่ว่าคุณจะโชคดีนะคะ ได้ทองเท่าไหร่ และคุณจะโชคดีได้ทองไหมนะคะ ให้มีลุ้นกันนะคะ ทุกกล่องเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่โชคดีนะคะ อัดคลิปวิดีโอตอนเปิดกล่องแล้ว ส่งมาให้พี่นุชดูบ้างนะคะ รีบลุ้นกันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ จนกว่าจะหมดล็อตการผลิตนี้เลยจ้า